สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Autovilla นะคะสำหรับคนที่มองหารถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ ผ่อนไม่เกิน เก้าพัน บาท แนะนำตัวนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ Honda Freed นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า SE ราคาป้ายแดงเนี่ย แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซื้อกับเรา Autovilla เพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ ตัวหน้าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัวนี้ รถคันนี้นะคะไฮไลท์เด็ดของเขานั่นก็คือประตูสไลด์ทั้งสองข้างนั่นเองค่ะ สามารถเข้าจอดในที่แคบนะคะ แล้วก็เปิดประตูขึ้นลงอย่างอิสระแล้วก็ง่ายค่ะ ตัวนี้จะเป็นรถยนต์ขนาด เจ็ด ที่นั่งนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีลูกน้อยที่ต้องใส่คาร์ซีทเนาะหรือว่าจะเป็นผู้สูงอายุก็สามารถขึ้นลงแล้วก็นั่งได้สบายค่ะ เบาะตรงกลางนะคะ สามารถปรับนอนได้เกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย ส่วนด้านหลังนะคะ สามารถพับเก็บแล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ สามารถวางสินค้าหรือวางของได้เยอะมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ เราจะเป็นไฟท้ายมาพร้อมกับโครเมียมตัดด้านล่างนะคะ ด้านบนก็จะเป็นสปอยเลอร์เนาะมาพร้อมกับกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ด้านหลังค่ะตัวนี้สำหรับด้านในนะคะก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้มาพร้อมหน้าจอ สอง อันเนาะด้านหน้าจะเป็นหน้าจอขนาด แอล ซี ดี เจ็ด นิ้วนะคะ ด้านหลังจะเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ มาพร้อมกับแม็ก two-tone แท้จาก Honda กันเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ i-VTEC สี่ สูบขนาด สิบหก วาล์วนะคะ ให้พลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้าค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับดิสเบรกหน้าและดัมเบรกหลัง ระบบเบรกป้องกันล้อล็อกแบบ เอ บี เอส ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากได้รถมือสองคุณภาพดีนะคะ Autovilla ของเรามีรถรองรับถึง สามร้อย คันนะคะ โปรโมชั่นเด็ดนะคะ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน จัดไฟแนนซ์ถึงที่จัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน โปรนี้นะคะ รีบมากันเลยนะ ติดต่อได้เลยนะคะ ทุกช่องทางของ Autovilla ขอบคุณค่ะ